ไทยใหญ่ไม่ใช่พม่า ถ้าพูดถึงคำนี้แล้วทุกคนคิดว่าอย่างไรคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบด้วยกันค่ะ สำหรับกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่นั้นนะคะ นั่นก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีถิ่นฐานดั้งเดิม อยู่บริเวณฝั่งตะวันตกของแม่น้ำโขงค่ะ เลยไปถึงลุ่มแม่น้ำสารวิน อิรวดี และพรหมบุตรค่ะ เอกลักษณ์ของตระกูลชาติพันธุ์ไทยใหญ่นั่นก็คือ มีระบบการปลูกบ้านสร้างเรือนที่ซับซ้อนกว่าไทยน้อยค่ะ โดยบ้านก็มักจะมีการกั้นห้อง แบ่งระดับยกหลังคาที่สลับซับซ้อนกว่า นอกจากนี้ในสถาปัตยกรรมชั้นสูง มักจะมีการประดับตกแต่งมากกว่าค่ะ วัดของชาวไทยใหญ่ก็มีลักษณะแตกต่าง นั่นก็คือกุฏิกับวิหารอยู่ด้วยกัน โดยกลุ่มชาติพันธุ์ในตระกูลนี้ได้แก่พวกไทยใหญ่ค่ะ ไทยใหญ่เรียกตัวเองว่าไตนะคะ หรือว่าไตหลง หรือเราออกเสียงเป็นภาษาไทยนั่นก็คือไทยหลวงนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าไทยใหญ่นั้นเป็นชื่อในภาษาไทยเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ชื่อที่เขาเรียกตัวเอง ซึ่งชาวไทยใหญ่ในจีนก็มักจะเรียกตัวเองว่าไทยใหญ่เหนือค่ะ ด้วยอยู่ทางเหนือของแม่น้ำคงคา นั่นก็คือสาขาของแม่น้ำสารวินนะคะ และจะเรียกชาวไทยใหญ่ในพม่าว่าเป็นไทยใหญ่ใต้ค่ะ เพราะอยู่ใต้แม่น้ำคงคา การแต่งกายของไทยใหญ่ใต้ไม่นิยมโพกผ้าค่ะ ในขณะที่ชาวไทยใหญ่เหนือก็โพกผ้าด้วยสีขาวหรือว่าสีดำ หรือใช้หมวกทรงกระบอกสีดำค่ะ ชาวไทยใหญ่เมืองเมาก็จะถูกเรียกว่าเป็นชาวไทยใหญ่เมาค่ะ มีปฐมกษัตริย์ชื่อว่าขุนไลค่ะ และมีวีรกษัตริย์ชื่อว่าเจ้าเสือข่วนฟ้า ซึ่งชาวไทยใหญ่นั้นนะคะ ส่วนมากทั้งในประเทศพม่า อินเดีย จีน และก็ไทย นับถือศาสนาพุทธค่ะ ส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าค่ะ มีวัฒนธรรมที่ชัดเจน และเห็นได้จากศิลปะการแสดง ฟ้อนก้าลาย หรือว่าฟ้อนเจิงค่ะ ฟ้อนนกกิ่งกะลาค่ะ โดยในสมัยโบราณเชื่อว่าผู้ที่แสดงเป็นนกกิ่งกะลาจะต้องบริสุทธิ์ถือศีลแปด นอกนั้นก็ยังมีภาษาไทยใหญ่ที่ใช้เรียกทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นจองพาราก็คือปราสาทพระค่ะ ตลาก็คือพระธรรม สังขะก็คือพระสงฆ์ และคำว่าตำขอนนั่นก็คือตุงนั่นเองค่ะ ซึ่งชาวไทยใหญ่ได้เข้ามาอาศัยทำไร่ปลูกพืชตามฤดูกาล เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว ก็เดินทางกลับเข้าไปในดินแดนรัฐฉานดั้งเดิม ทำเช่นนี้จวบจนราวปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ จึงอพยพมาปักหลักตั้งถิ่นฐานที่บ้านปางหมู ตำบลปางหมู อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเอง ประกอบอาชีพด้วยการปลูกพืช ทำไร่ทำนา และในปีพศ สองพั สามร้อยเก้าสิบสาม เมืองเชียงใหม่ก็ได้ส่งเจ้าแก้วเมืองมาให้มาจับช้างป่าค่ะ และนำไปฝึกสอนเพื่อนำไปใช้งาน เจ้าแก้วเมืองมาก็ได้รวบรวมชาวไทยใหญ่ที่ยังอยู่กระจัดกระจายให้มาอาศัยอยู่รวมกันในบริเวณที่ตั้งเมืองแม่ฮ่องสอนปัจจุบันค่ะ จากระยะเวลาอันยาวนานร้อยกว่าปีที่ผ่านมา ชาวไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ยังดำรงชีวิตอยู่ โดยยึดเอาวัฒนธรรม ประเพณี ตลอดจนความเชื่อและวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไทยใหญ่ และขณะเดียวกันก็ยังคงมีความผูกพันฉันพี่น้องค่ะ กับชาวไทยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในรัฐฉานของประเทศพม่าด้วย ซึ่งมีการติดต่อค้าขายไปมาหาสู่ เยี่ยมเยียนกันตลอดมาค่ะ แม้ว่าในบางครั้งจะเกิดเหตุการณ์ไม่สงบทางการเมืองบ้าง ก็ยังคงมีการติดต่อกันอยู่เสมอเดิมชาวไทยใหญ่ได้อาศัยอยู่ในรัฐฉานประเทศพม่า และบางส่วนก็ได้อพยพมาอาศัยอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน และก็มีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ลงไปตามน้ำคง หรือว่าแม่น้ำสารวินนะคะ และได้ตั้งหลักแหล่งอยู่สองฝั่งแม่น้ำ อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศพม่า ในแถบรัฐฉาน โดยได้สร้างวัฒนธรรมของตนเองขึ้นมาใหม่ มีความเหมือนหรือว่าคล้ายคลึงกับศิลปะวัฒนธรรมพม่า แต่ก็แตกต่างไปจากวัฒนธรรมอื่นๆค่ะ โดยเฉพาะในภาคเหนือของประเทศไทย ที่มีศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีแบบล้านนาค่ะ นอกจากนั้นบทบาทของพ่อค้าวัวชาวไทยใหญ่ ก็มีส่วนอย่างมากค่ะ ต่อความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างไทยใหญ่และล้านนาค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ นั่นเองค่ะ